ไปไหนมา แล้วไอ้ฝรั่งเมื่อกี้เนี่ย ถ้าแม่มาไม่ทันอ่ะจับไปขายแล้วมิกจะทำยังไง
เขาแค่มาถามทาง
มันถามทางอะไรยังจะโกหกอีก
ไม่ได้โกหก
มึงคุยกับมันรู้เรื่องได้ยังไง
ผมพูดได้
โกหกอีก
ไปโรงเรียนมา
โรงเรียนที่ไหนกูยังไม่มีปัญญาจะส่งมึงเรียนเลย โรงเรียนอยู่ที่ไหน พาแม่ไปหน่อยดิ ขโมยมาใช่ไหม ตอบแม่มา ฮะ ขโมยมาใช่ไหม แล้วมึงไปเอามาจากไหน ไปไหนมา
ไปโรงเรียนมา
มึงคุยกับมันรู้เรื่องได้ยังไง
Where are you go?
มึงขโมยมาใช่ไหม
ไม่ได้โกหก พูดได้จริงๆ
อย่าให้เรื่องนี้ต้องสร้างมาจากเรื่องจริงเลย เพราะพวกเขาคือดอกไม้ของวัน